คู่รักพระเอกภรรยานอกวงการ โพสต์หวานอ่านแล้วยิ้ม เชื่อรักแท้มีอยู่จริง ใช้ชีวิตครอบครัวสมดั่งใจหวังแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มชื่อดัง เวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศ ที่แต่งงานและสร้างครอบครัวกับหวานใจ วิกกี้ จนกระทั่งสาววิกกี้ได้ให้กำเนิดลูกสาวคนแรก ตั้งชื่อน้องวีลิน และเริ่มต้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว หนุ่มเวียร์โพสต์อินสตาแกรมบอกว่า สองศูนย์สอง เวียร์ บวกวิกกี้ ก้าวเข้าสู่ปี สองศูนย์สอง เวียร์ บวกวิกกี้ บวกวิลิน ตอนนี้ไม่ได้มีแค่เราสองคนแล้วนะมี ลูกเป็นของขวัญปีใหม่ให้ทั้งป๊าและมีเลยครับ เพราะการมีเขาเราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างด้วยกัน เราจะเป็นผู้ใหญ่กันมากขึ้น เข้มแข็งขึ้น อ่อนโยนขึ้น อดทนขึ้น ขอบคุณวิลินนะลูก เราสามคนโตไปด้วยกันนะครับ ปีนี้ผมโชคดีที่มีครอบครัว เพื่อน พี่ น้อง และผู้ใหญ่ที่น่ารัก คอยสนับสนุนผมและวิกกี้ ทำให้ปีนี้เป็นปีที่หัวใจของเราชุ่มชื่น และมีพลัง มีความสุขสนุกสนานมากอีกปีหนึ่ง เป็นปีใหม่ที่จะถึง ในขณะที่สาววิกกี้โพสต์คลิปน่ารักรวมโมเมนต์ความสุขของพวกเขาลงอินสตาแกรม พร้อมข้อความในใจบอกว่า รักแท้มีอยู่จริง ขอบคุณทุกๆวันที่อยู่เคียงข้างกัน ดูแลกันและกัน สัญญาว่าจะดูแลคุณกับลูกตลอดไป หนุ่มเวียร์เข้ามาคอมเมนต์บอกว่ารักคุณที่สุดครับ เราจะดูแลกันตลอดไปครับ Love you